อม อมพิริ อมพิริสิรินี่นะครับถวาย สลักประพัดมานะครับ อมพิริยาสิรินะครับแล้วครอบครัวถวายสลักประพัดสี่ สี่ซอง นะครับแล้วก็ถวายค่ายานพาหนะด้วย นะครอบครัวพิริยาสิริ และญาติและพวกพ้องนะครับ แล้วก็ผู้ประสงค์ไม่ประสงค์ออกนาม
ครับสวัสดีครับ
ไม่ประสงค์ออกนามนี่ก็คือว่าไม่ได้เขียนชื่อ
บันทึกณวันอังคารที่ ยี่สิบหก
เราก็ประกาศให้เราทราบ
นะครับยี่สิบหกธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
วิยังก็นี่นะครับแล้วคุณจิตและครอบครัว
หกสิบหก ครับเรียนขออนุญาตนะครับ วันนี้เราจะมา
ถวายค่ายานพาหนะนะครับคุณนาวันพรม
หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับมาชมงานกิจกรรมนะครับ
วิยาสิริและครอบครัวนะครับถวายค่ายานพาหนะ
งานกิจกรรมงานอยู่ปริวาสกรรม
แล้วคุณวิไลลักษณ์นะสุวรรณพรมเลิศ
นะครับงานอยู่ปริวาสกรรมวันที่หกณวัดเกาะเกียงเรามาชมบรรยากาศนะครับ
นะอันนี้ คุณจุธามาศอินสวัสดิ์สลักประพัด
ชมบรรยากาศโดยรอบก่อน นะครับ โดยรอบก่อนที่จะม
แล้วก็คุณ
ี
มณิชยานิ่มสุขนะครับสลักประพัดคุณสิริสุวรรณ
พิธีกรรมต่างๆเริ่มขึ้น นะครับ ก็จะเห็น นะครับการ ตัดเตรียมนะฮะต้องบอกว่าเป็นการตัดเตรียมตัวนะฮะก่อนที่จะมีเริ่ม
ส่งสุวรรณ พรมเลิศนี่นะครับก็เป็นสลักพัดนะครับ
เริ่มงานนะครับ เริ่มงานพิธีกรรมการสวดมนต์ทำวัดนะครับ
แล้วก็คุณประภัสสรนิ่มสุขสลักพัด
สวดมนต์
แล้วก็คุณอุบลแดงนวล
เจริญพระพุทธมนต์นะครับ
นะถวายค่ายานพาหนะนะครับ
การตักบาตรนะครับการพิจารณาอาหาร
นะแล้วก็
การฉันภัตตาหาร
ร้อยเอกประยูรอุ่นดีนะครับถวายค่ายานพาหนะ
นะครับ ตอนนี้ผู้คนยังมาไม่เยอะนะครับ
ประสงค์ไม่ประสงค์จะออกนาม
เพราะเพิ่งจะ
ถวายเป็นค่ายานพาหนะ
แปดโมงห้าสิบนะครับแปดโมงห้าสิบนะฮะ
นะครับแล้วคุณกันตนาอุ่นดี
ก็เวลา
ครับก็ได้ถวาย
นะครับประชุมนะฮะประชุม
สลักพัดคุณบัณฑิต
รวม
การสิริ
นะครับ ประชุมรวมของพระภิกษุสงฆ
พลพัฒน์ และครอบครัวลูกหลานนะครับ
์นะครับ พระภิกษุสงฆ์
ยายแก่ง
ที่มาจากต่างถิ่นต่างที่ต่างภูมิภาคต่างวัดต่างวาอาราม
นะครับถวายค่ายานพาหนะนะครับ คุณรัตนา
นะครับก็จะมาเริ่ม
นะครับเงิน ปิยวัน สลักพัดนะครับ
ประมาณ สิบโมงนะครับสิบโมง
แล้วก็ มีผู้ไม่ประสงค์จะออกนามนะ
หรืออาจจะก่อนหน้านั้นนิดหน่อย ถ้าดูความพร้อมนะ ก็จะมีการให้อนัสัญญาณ
ถวายภัตตาหาร
ในการเคาะ
นะครับแล้วก็คุณนวพันธ์
นะครับงานเคาะระฆัง
พักสิริกนกนันท์คุณสุมาพิพัฒน์พม
นะครับ ตอนนี้ก็มาดูที่บริเวณนะครับบริเวณเต็นท์
พมมา
นะครับเต็นท์อาหาร
ยนนะครับนะ
นะครับ เต็นท์อาหาร
ก็ถวายเป็นข้าพทหาร
นะครับ เต็นท์อาหาร
ครับแล้วก็
ก็จะมีเจ้าหน้าที่มีพระภิกษุสงฆ์ที่จะมารับ
คุณ วชิราภรณ์ทวีกุล
ภัตตาหารนะครับ มีการเตรียมข้าวสารข้าวข้าวสุก
ถวาย ทวีกุล
นะครับ ข้าวสุกข้าวสวน
แล้วก็คุณ
นะครับ
มนชวี
ถ้าตัวเขาจะใส่บาตรไหม
ถวายสลักพัดนะครับ
ถ้าตัวเขาจะใส่บาตร
นะแล้วก็
ก็ใส่บาตร
ถวายพระทหารเพลพระปริวาส
นะครับ ก็มีการนำนะครับอาหารข้าวหวานต่างๆนะครับ
เงิน หนึ่งพันห้าร้อยบาท
มาจัด
นั่นก็คือคุณบัญชีทวีกุล
สำรับนะครับจัดสำรับให้พระภิกษุสงฆ์ได้พิจารณา
แล้วก็คุณวัชรพรทวีกุล
นะครับ ก็จะตอนนี้ก็จะยังไม่มากมาย แต่ก็มีพอประมาณ
นะครับแล้วก็คุณพานุสิงห์
นะครับ ส่วนด้านหลัง นะครับ ส่วนด้านหลังเราก็จะเห็น
ที่ตาวรันยีสังฆวัฒนา
นะครับเราจะเห็น นะครับมีศรัทธาญาติโยมมาถวายน้ำปานะต้องเรียกว่าน้ำปานะนะครับ
คณะ ถวายอาหารนะครับจำนวน แล้วก็
ก็ประกอบด้วย
คุณกมลพรพิมเงิน
นะครับ
นะ
ชาเย็นนะครับหรือชานมเย็นนะครับ
ข้าพระ นะครับ
กาแฟ
อ่าแล้วก็คุณแม่
นะครับกาแฟ นะครับ แล้วก็ชาเขียวนะครับก็จะเป็นตัก
พันพึ่งรวย ถวายพระยานพนะหนึ่งพันบาท
นะครับ ตักใส่แก้วถวายเลยี
คุณแม่ดารณ
นะครับ ตักใส่แก้วถวายแต่ละองค์แต่ละองค์ตามอัธยาศัย
เตียผล ถวาย ยานพนะ
นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่ง
แล้วคุณใจพันคุณ
นะครับ ส่วนอีก
สินชัย
ส่วนด้านหนึ่งก็จะเป็น
นะ
ราดหน้า วันนี้จะมีราดหน้านะครับ
นะ
หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนมาเป็นราดหน้านะฮะปกติเราหลายวันที่ผ่านมา
นางสาวสิริ
นะครับหลายวันที่ผ่านมาเราจะมี
นะครับ
นะครับ ก๋วยเตี๋ยวนะฮะก๋วยเตี๋ยวเป็นยืนพื้น
คุณรอถึงคุณ
นะครับก๋วยเตี๋ยวยืนพื้นยืนหลัก วันนี้ก็ถือว่าสลับสับเปลี่ยนมาที่ราดหน้า วันนี้ราดหน้า
ลา
อ่า
มาพักนะครับ
ยี่สิบโล
คุณ
นะต้องบอกอย่างนี้ยี่สิบโล
แล้วก็คุณนพดลดวงตาถวายสลัก
นะฮะ เส้นใหญ่ยี่สิบโล นะครับ
ตั้งราคาไม่ได้ดูโยมนะ
อ๋อแยกหมู แยกหมู แยกผักแยกแยกเอาไว้ก่อนนะฮะเพราะว่า สิบโมงประมาณสิบโมงอ่าพระเดินนะ
วันนี้คุณโยมก็ได้มาถวาย
ครับครับ นะก็ชมบรรยากาศโดยรวมก่อน
นี้เลยนะครับ
นะครับชมบรรยากาศเช้าเช้าลมหนาว
คุณโยม นะ
พัดมาเย็นๆนะครับ
นะครับถวาย
ก็ให้ชมบรรยากาศเผื่อท่านใดนะครับเผื่อท่านใดที่จะมาร่วมทำบุญก็ยังได้นะครับ
คุณยาลี
จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ด
เกิดชัยภูมินะ ติดกับ
นะครับสามสิบเอ็ดธันวาคมนะฮะแล้วก็ควบรวม
ติดกับวัดที่จะมาสร้างที่วิเชียรบุรี
การสวดมนต์ข้ามปี แล้วก็เช้าวันที่หนึ่งก็ยังมีกิจกรรม
ที่สิบเอ็ดไร่
นะครับ การ
ก็ได้ถวาย
ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้ง
สลากพัด
พระภิกษุสงฆ์ของวัดเกาะเกียง
มาด้วย
แล้วก็รวมถึงพระปริวาสกรรมที่ยังไม่ได้กลับ
ก็กล่าวได้ว่า
นะครับ วันนี้ก็ นะฮะจัดให้ชมบรรยากาศกิจกรรมโดยรวมก่อน
แล้วก็คุณยงโสน
นะครับ
กฐินวังกลาง
โดยรวมโดยรอบก่อน นะครับ
นะครับนามสกุลอะไรวะเนี่ย
ก็ให้ได้เห็นการจัดเตรียมความพร้อม
เพ่งจิตนะ
นะครับการจัดเตรียมความพร้อมการจัดเตรียมงานนะครับ
นะครับ ถวายสลักประพัดนะครับ ขออนุโมทนาบุญ
การจัดเตรียม
แล้วคุณสุนี
สำรับนะครับสำรับในการ
พุ่มไทยก็ถวายสลักประพัดนะครับ
ในการตักบาตรนะครับ
คุณดูลายปากวิเศษแม่มีปากวิเศษ
ก็จะเป็นคณะเจ้าภาพบางทีท่านจะเน้นหนักจัดเต็ม
นะ ก็ถวายเป็นสลักประพัด
ทุกองค์นะจัดมาทุกองค์นะครับ
นะ
ก็จะ ตั้งโต๊ะนะครับตั้งโต๊ะ
ก็ขออนุโมทนาบุญ
นะครับตักบาตรถวายกัน
แก่ญาติโยมทั้งหลายนะครับที่มีจิตศรัทธา
นะครับ ตั้งโต๊ะตักบาตรถวายกัน นะครับ
เดินมานี่ดิ นะได้มีจิตศรัทธาได้ น้อมนำมานะครับถวาย
นะครับสำหรับ หน้ามณฑลพิธีก็
ภัตตาหาร
พระเดชพระคุณท่านนะครับ
และสิ่งต่างๆให้
พระมหาดรบัญญัติสุจิตโตพระอธิการเจ้าอาวาสนะครับ
แก่เราพระภิกษุสงฆ์
นะครับ ก็ มีการพูดคุยมีการปาฐกถาธรรม
โอ้ยคิดว่าใครเอาหง
นะครับ ครับ
เจริญพรเอาหง นะ อ่าอ่า
ครับก็ให้เห็นนะฮะให้เห็นชมบรรยากาศนะครับสำหรับท่านใดที่จะมาร่วมทำบุญก็เชิญเรียนเชิญได้นะครับเรียนเชิญได้
อ่า
นะครับ
อ่าอ่าอ่า
ณวัดเกาะเกียงนะครับตำบลบางคงวัดอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ
อ่าอ่าอ่า ได้รู้ก็รู้นะ คุณหงนะและลูกสาว
ก็คงนะก็คงต้องขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับคงขออนุญาตตัดทอน ตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวครั้งคราวหน้าเราจะมีความคืบหน้ายังไงมีกิจกรรมพิเศษยังไงให้ได้ชมกันก็ขอให้ติดตามกันไปโดยลำดับ
อ๋อ เออรู้ดิ ลูกอาจารย์ไป ทำบุญนะเออจริง
เจ้าภาพใหญ่ต้องแบงค์เทาเนี่ย ห้าวัดเนี่ย
เออ
แบงค์สีเทา
เอออ๋อ